จังหวัดแพร่และเขตบริการสุขภาพที่ 1 ได้จัดงานบูรณาการการดูแลสุขภาพ 5 กลุ่มวัย การพัฒนาระบบดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขของ 8 จังหวัดภาคเหนือ ประกอบด้วย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แม่ฮ่องสอน น่าน เชียงราย ซึ่งในปีนี้จังหวัดแพร่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งจัดณโรงแรมนครแพร่ทาวเวอร์ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ ภายในงานจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข หรือ Long Term Care ของ 8 จังหวัด นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานกิจกรรม Best Practice Long Term Care ก่อนพิธีเปิดมีการแสดงแสงสีเสียงด้านวัฒนธรรมพื้นบ้าน ต่อจากนั้นท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 1 นายแพทย์รัฐวุฒิ สุขมี ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงาน
กรการแพทย์ สนับสนุนแก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ 12 รพ.สต.ดูแลอำเภอรอง
ก็ความเป็นไปมาของงานนะครับ ก็จากการที่ท่านผู้ตรวจนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ตรวจนะครับ เห็นปัญหาของผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงดึงงานของผู้สูงอายุมาเป็น งานดึงงานภาระงานประจำเป็นงานเฉพาะเพื่อเน้นนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาของผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่1นะครับ จึงได้มีการประชุมถอดบทเรียน Best Practice นะครับ หานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางของเขตบริการสุขภาพที่ 1 ต่อไปครับ
วันนี้จังหวัดพะเยาได้มาจัดบูธนิทรรศการที่จังหวัดแพร่ ท่านผอ.มีสิ่งดีๆยังไงที่จะนำเสนอบ้างคะ
สำหรับวันนี้เรามีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ กระบอกสายใยรักนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เราได้นำไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งมีอาการป่วยมายาวนานเนาะสำหรับ กระบอกสายใยรักของเราเราถือว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ เป็นการ ช่วยผู้ป่วยได้มากในเรื่องของ 1. การลดค่าใช้จ่าย โดยปกติแล้วในการฟิตอาหารทางสายยาง ผู้ป่วยจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ชุด ชุดฟีดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงเนาะ ซึ่งราคาอย่างน้อยก็ชุดละ 45 บาท แต่เราทำนวัตกรรมของเราตรงนี้เนี่ย ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ เซตหนึ่งที่เราทำมาเนี่ยราคาไม่เกิน100 บาท
ค่ะ
ใช้ได้ประมาณ 6 เดือน
เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดเลยนะคะสำหรับจังหวัดพะเยา
ของเราของอำเภอแม่พริกเรานะคะ เรามีการดำเนินงาน Long Term Care ขับเคลื่อนภายใต้ระบบบริการสุขภาพอำเภอค่ะ DHS นะคะ แล้วก็เราดูประเด็นในเรื่องของการดูแลบูรณาการ 5 กลุ่มวัยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เราทำอยู่ก็คือในแต่ละกลุ่มวัยเราจะมีการกำหนดประเด็นเป้าหมายที่จะดูแลตามสภาพปัญหาพื้นที่นะคะ ในแต่ละกลุ่มวัยตอนนี้ที่เราโดดเด่นก็คือในกลุ่มวัยที่เราโดดเด่นก็คือกลุ่มของงาน NCD แล้วก็งานผู้สูงอายุ โดยที่ว่างาน NCD เรามีความโดดเด่นในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของชุมชน
อ๋อค่ะ
เรื่องของการทำตำบลแม่ปุรักไต เรื่องของการดูแลเรื่องของภาวะไตวายเรื้อรัง ส่วนโดดเด่นในเรื่องของผู้สูงอายุนี่ของเราขับเคลื่อนผู้สูงอายุ Long Term Care มาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้ว แล้วก็มีการดำเนินการตามกระบวนการ Long Term Care ตามนโยบาย แล้วก็ล่าสุดที่เราภูมิใจก็คือเราได้รับการประเมินแล้วเราก็ผ่านเกณฑ์การประเมิน Long Term Care ของตำบลแม่ปุแล้วอะค่ะ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอในเรื่องของการถอดบทเรียนในการดูแลคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของจังหวัดเชียงราย และก็ของโซนภาคเหนือนะครับ
ค่ะ เป็นคนไข้ในกลุ่มไหนคะ
เป็นคนไข้ที่ มีภาวะในเรื่องของความด้อยโอกาสในสังคม หรือว่าภาวะของโรคที่รักษาการรักษาที่สลับซับซ้อน ไม่สามารถรักษาในระบบปกติได้ ก็จะรับไว้ในโครงการของพระคนไข้พระบรมราชานุเคราะห์นะครับ
ค่ะ ในความสำเร็จของงานเนี่ยอยากจะให้เล่านิดนึงค่ะ
ความสำเร็จของงานตอนนี้มีในเรื่องของการบูรณาการในของเครือข่ายในส่วนของจังหวัด มีคณะกรรมการระดับจังหวัด และก็ระดับอำเภอ ซึ่งจะดำเนินการในส่วนของ ศูนย์ COC ในระดับอำเภอ ในการดูแลคนไข้ใน ทุกระบบนะครับ ในเรื่องของหมอทีมหมอครอบครัว แล้วก็การบูรณาการงานในส่วนของการเยี่ยมบ้าน แล้วก็การส่งเสริมอาชีพของคนไข้นะครับ
แล้วความภาคภูมิใจในโครงการนี้เนี่ยเล่านิดนึงค่ะ
ค่ะ จะเห็นว่าจังหวัดน่านเนี่ยเราจะเห็นความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ซึ่งมีทั้งหน่วยงานของรัฐและก็หน่วยงานเอกชนนะคะ หน่วยงานของรัฐเนี่ยเรามีทั้งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ มีทางพมจ.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ มีบ้านพักเด็กเข้ามาช่วยเหลือคนไข้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือสำนักงานเหล่ากาชาดซึ่ง ทางจังหวัดเนี่ยเราจะให้ความช่วยเหลือคนไข้ได้ครบทุกด้านนะคะ ไม่ได้ดูเพียงแค่ด้านรักษาหรือการส่งต่ออย่างเดียว เราดูถึงด้านคุณภาพชีวิตของคนไข้ด้วย
ในการทำงานของวันนี้ที่เราเอานำมานำเสนอเนี่ยเป็นในลักษณะของการถอดบทเรียนจากการดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในระบบของภาพของจังหวัดของการระดับอำเภอ ซึ่งในใช้ในเรื่องของมิติของระบบสุขภาพอำเภอหรือ DHS ในการขับเคลื่อน แล้วก็ในระดับตำบลที่ ทำในเรื่องของตำบลต้นแบบ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของสำคัญ ก็คือเรื่องของสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะมีส่วนทั้งที่ส่วนที่สำเร็จ และก็ส่วนที่เรายังสามารถที่จะพัฒนาปรับปรุง ซึ่งในวันนี้เราคิดว่าเราเตรียมประเด็นเหล่านั้นมา แล้วก็เราจะมาชวนทุกท่านที่เป็นอีก 7 จังหวัดเนี่ยมาช่วยกันคิดว่าแล้วเราจะทำยังไงให้พัฒนาระบบการดูแลเด็กปฐมวัยของเขตหนึ่งของเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้แลกเปลี่ยนกันต่อไปนะคะ
ใช่
วันนี้เรามานำเสนอในการดูแลต่อเนื่องนะคะ เป็นกระบวนการที่เราดูแลผู้ป่วยนะคะที่ได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลต่อเนื่องไปถึงชุมชนที่บ้านนะคะ คนไข้ที่มานอนรับการรักษาที่โรงพยาบาล กลับไปอยู่ที่บ้านเราก็จะมีทีมนะคะ ตั้งแต่โรงพยาบาลนครพิงค์ส่งไปถึงที่โรงพยาบาลชุมชน ในวันนี้ที่เรานำมาเสนอนี่คือของโรงพยาบาลฝางนะคะ แล้วในการดูแลคนไข้จากโรงพยาบาลฝางจนถึงรพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ เราจะมีการดูแลให้คนไข้ได้รับการดูแลไปฝึกญาติให้ดูแลตัวเอง แล้วโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ เป็นพี่เลี้ยงในการที่จะให้คนไข้ได้ดูแลตัวเอง แล้วหากมีปัญหาหรือว่าต้องการดูแล ที่มีปัญหาเราก็สามารถส่งกลับไปที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
ในวันนี้นะคะได้นำเสนอเรื่องของการดูแลกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะคะโดยเฉพาะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เสี่ยงนะคะกิจกรรมที่เราคิดว่าเรามี การที่จะทำให้กลุ่มเหล่านี้มีการตั้งครรภ์ที่ตั้งครรภ์ได้มีคุณภาพและก็ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีการคัดกรองนะคะโดยมีการแยกกลุ่มนะคะ list 1 2 3นะคะที่จะดำเนินการให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้รับการบริการที่ดีมีคุณภาพค่ะคิดว่าน่าจะเป็น ประเด็นที่สามารถที่จะทำให้กลุ่มนี้นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ตำบลหนองม่วงไข่นะคะ มีผู้สูงอายุ 900 กว่า แล้วก็มีผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงที่เราดูแลนะคะ ประมาณ 30 ค่ะ ค่ะ ที่เราดูแลเขาก็มีระบบนะคะ คือเรามีทีมคณะทำงาน ซึ่งประกอบด้วย ท่านนายกเทศมนตรีเป็นตัวนำค่ะ เป็นผู้นำทีม แล้วก็มีคณะกรรมการ เราดูแลในรูปของ ร่วมกับชุมชนนะคะค่ะ แล้วก็มี care manager นี่เป็นผู้จัดการการดูแลค่ะ เราจะทำแผนการดูแลเป็นรายบุคคลนะคะทำแล้วก็ให้ caregiver นี่ออกไปปฏิบัติงานผู้ป่วยที่บ้านค่ะค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเรื่องเกี่ยวข้องกับการดูแลในกลุ่มคนไข้ กลุ่มหญิงมีครรภ์ กลุ่มพิการติดบ้านติดเตียง โดยแบ่งตามห้องต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจในแต่ละประเด็นเข้าร่วมกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ
ก็ต้อง บอกว่าได้รับความร่วมมือความสนใจจาก เครือข่ายชาวสาธารณสุขที่ทำงานด้าน Long Term Care ของ 8 จังหวัด ในเขตภาคเหนือเป็นอย่างดีนะครับมีผู้เข้าร่วมประชุมเกินกว่าที่คาดไว้เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้เรามีคนเข้าร่วมประชุมประมาณ500กว่าคนนะครับเกือบ600คนนะครับมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ตรวจนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในการจัดนะครับท่านได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ เราคงจะนำผลของการประชุมในวันนี้และพรุ่งนี้เนี่ย เอาไปนำเสนอเป็น ผลงานเด่นแล้วก็เป็นค่ากลางของเขตในการดำเนินการในปีต่อๆไปในเรื่อง Long Term Care นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ตรวจอีกครั้งนึงครับ